เปียแก้ว ไปดูนกยูงสินกยูง ไปเดินเลยค่ะ โอ้มีนกตัวเล็กด้วยพ่อหงส์หยกตัวเล็ก นั่นไง ดูหงส์หยกตัวเล็กไป
เหมือนกับมันมาทางนี้แล้ว
อันนี้ หงส์หยกหรือเปล่าไม่ใช่นกเขานะคะ เห็นไหมลูกเอิญเห็นไหมคะ ไปทางนู้นเลยไป
ไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน
เอิญจ๋ามาทางนี้ดีกว่าลูก
ไปนี่ดูนู้นป่ะ